พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและแล้ว ไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ แปดสิบสาม การเดินทางกลับบ้านตอนที่สอง อืมเจ็บใจนักโมโหจนอกจะระเบิดด้วยไฟโทสะแล้วเฮ้ย
ข้าก็เหมือนกันแค่คิดถึงความพ่ายแพ้เพราะถูกพลังมรรคสมัคคีของเจ้าเด็กศิลานั่นข้าก็เจ็บใจจนจะทนไม่ได้แล้ว
ข้าเองก็เจ็บใจไม่แพ้กันหรอกนะ แต่อย่าลืมสิว่าถึงเราจะแพ้ในเมืองมัก แต่ที่หมู่บ้านนี้พวกเราครอบงำจิตใจคนที่นี่ไว้หมดแล้ว รวมถึงพ่อกับแม่ของเจ้าศิลาด้วย <laughs>
<laughs> จริงด้วยสิพ่อกับแม่ของมันถูกตรึงไว้แน่นหนาขนาดนี้เจ้าศิลาช่วยไม่ได้ง่ายๆแน่
คราวนี้ล่ะเจ้าศิลาจะต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แก่พลังของโลภะโทสะโมหะ <laughs>
หรือนี่เหรอหมู่บ้านของเจ้าน่ะศิลาทำไมถึงดูน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย
นั่นสิมืดๆเงียบๆวังเวงยังไงชอบกลขนลุกอ่ะ งือกลัว
ฮะ
เฮ้ยสมัยก่อนหมู่บ้านของข้าไม่ได้น่ากลัวแบบนี้หรอกนะตั้งแต่พวกมารเข้ามายึดครองหมู่บ้านนี้ก็มีแต่ทุกข์ร้อนอย่างกับมีไฟเผาไหม้ทั้งวันผู้คนที่เคยมีจิตใจดีงามก็กลับกลายเป็นทะเลาะเบาะแว้งกันขโมยข้าวของกันวุ่นวายมีเรื่องราวไม่เว้นแต่ละวันหาความสุขสงบไม่ได้อีกเลย
เฮ้ยไม่น่าเลย ต้องเป็นเพราะพวกปีศาจอกุศลมูลเข้าไปสิงใจแน่ๆเลย
ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละเดี๋ยวข้าต้องตามหาพ่อกับแม่ก่อนไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนพ่อแม่ข้ากลับมาแล้วขอรับ
พวกเราช่วยกันตามหาด้วยดีกว่าท่านพ่อท่านแม่ของศิลาอยู่ไหนเจ้าคะ
ท่านพ่อท่านแม่ซาลาเปาอยู่ไหน
เจ้าปันห่วงกินอยู่นั่นแหละพวกเรามาตามหาท่านพ่อท่านแม่ของศิลาไม่ใช่ซาลาเปา
โอ้ยก็ข้าหิวนี่นะเดินมาตั้งหลายวันแล้วอ่ะ
ใช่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 ตอนนี้เจ้าปันสู้ผอมไปเยอะเลยแก้มหายไปความหล่อเลยลดลงไปตั้งสองขีด <laughs> ข้าสงสารเจ้าจริง
ๆนี่กันข้าว่าส้มซ่าต้องแอบปลื้มเจ้าปันอยู่แน่เลยใช่ไหม
เรื่องนั้นน่ะใครๆก็รู้กันทั้งนั้นแหละข้าห่วงแต่เจ้าปันจะปลื้มซาลาเปามากกว่าส้มซ่านะสิ
เออโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยใครมาตบหัวข้า
ว้ายใครมาหยิกแก้มข้าเนี่ย
โอ้ยใครมาต่อยพุงข้า
ข้ารู้สึกแปลกๆเหมือนมีใครมองเราอยู่แต่ไม่เห็นตัว
ใช่ข้าก็รู้สึกเหมือนกัน
เฮ้ยมีปีศาจอยู่เต็มเลย
ว่าไงนะไหนปีศาจทำไมข้ามองไม่เห็นล่ะ
ใช้แว่นสัมมาทิฏฐิสิศิลาเจ้าจะได้เห็นพวกมัน
จริงด้วยกันเข็มทองใช้พลังพร้อมกันเร็วเข้า
สัมมาทิฏฐิทะลุมิติมายา
ฮะ
อะพวกปีศาจอยู่นั่นเอง
เฮ้ยพวกมันเห็นเราได้อย่างไรกากากูกูกู
ก็พวกมันมีสัมมาทิฏฐิเลยเห็นความดีความชั่วได้ชัดเจนแล้วไงโธ่เอ้ย
ข้าอยากได้มั่งอะแว่นนั่นจะได้เห็นบ้าง
เราเป็นผู้ร้ายจะเห็นความดีได้ไงเล่าไม่รู้จักคิด
เออเออจริงด้วยลืมคิดเลยนี่ <laughs> กากากูกูกู
มัวแต่คุยกันอยู่ได้ไปจัดการผู้บุกรุกได้แล้วเดี๋ยวข้าจะรีบไปแจ้งนายท่านก่อนกากากูกู แย่แล้วมีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุก
แม่พวกเราลุยมันเลยจัดการมันเลย
ลุย
เฮ้ย
น้อยคิดว่าข้ากลัวเหรอเฮ้ยยา
ล้อมไว้ล้อมไว้ เสร็จแน่นอน
พร้อมไหมมาเฮ้ยหมุนไปเลย
หมุนทำไมเอ้าโอ้ยโอ้ย ไอ้ชุบจับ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 
มาเลย เฮ้ย
โอ้ยวิ่งไม่ดูทาง
นี่แบบนี้ต้องโดนนี่
เฮ้ย
ข้าไม่เห็นปีศาจอะไรเลยหืมทำไมข้าไม่เห็นเหมือนคนอื่นๆนะเจ้าปัน
เจ้าอยากเห็นปีศาจงั้นหรอ
อืมอืมอืม
งั้นเจ้าเอาแว่นสัมมาทิฏฐินี่ไปใส่ไว้แล้วระวังตัวด้วยนะพวกปีศาจมันอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะนี่
หือเจ้าปันเจ้านี่ทั้งรูปหล่อใจดีเป็นห่วงข้าอีกต่างหากข้าปลื้มถูกคนแล้ว
เฮ้ย จ๊ะเอ๋คนสวย
ปีศาจมาเจ้าปันช่วยข้าด้วย
จะไปไหนละเจ้าสาวน้อยไปอยู่กับพี่ก่อน
จ้าโดดทับเลยเป็นไงล่ะแบนแต่แต่ วิ่งหนีเร็วเข้าซ้ำซ่า
หายรอด้วยเจ้าปัน
เฮ้ยอย่าหนีนะ
อย่าหนีนะอย่าหนี
เฮ้ยอ้วนๆนี่วิ่งพลิ้วเหลือเกินนะ
สี่คูณร้อย เสร็จข้าแน่เจ้าเด็กแว่นกะกะกะกู้กู้ดูซิว่าจะหนีไปไหนพ้นนี่
ถล่มมันให้หนักชุดใหญ่จัดเต็มเลยพวกเรา
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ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 
ไอ้ทำไงดีเนี่ยไม่มีที่หลบแล้ว
เมื่อกี้ข้ายังตุยท้องเจ้าไม่หายมันเลยพุ่งเด้งดึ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 งดี กากากูกูเฮ้ยเฮ้ย
หือว่าไงนะ เฮ้ย
อุ้ยน้องก็ของขึ้นอุ้ย
โหงานนี้แม่มาเอง
บังอาจมาทำร้ายเจ้าปันของข้าเรื่องนี้ส้มซ่าจะไม่ทน
อุ้ย
เฮ้ย
บางทีนางอาจมีพลังแฝงบางอย่างได้นี่
ได้โอ้ย
ไม่ได้การแล้วเด็กจิ๋วนี่น่ากลัวเกินไป
อย่าไปยุ่งด้วยเลยเพ่นเหอะ เฮ้ยเจ้าเด็กจิ๋วตัวแสบฝากไว้ก่อนเถอะเฮ้ยไปละ
เฮ้ยเจ้าปันไม่เป็นไรนะข้าจะปกป้องเจ้าเอง
เออเออขอบใจนะส้มซ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออจงไปซะเจ้าปีศาจ
ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแล้วงานเนี่ยเอา
โอ้ยไม่ได้งานแล้วไปดีกว่า
รอด้วยดิรอด้วย
พวกปีศาจหนีไปนู่นแล้ว
พวกเราตามมันไปดีกว่าเผื่อจะเจอพ่อกับแม่และคนอื่นๆในหมู่บ้าน
อืมงั้นรีบตามไปกันเลยไปกันเข็มทอง
โอ้ยอย่าวิ่งเร็วสิรอข้าด้วยเฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอกเจ้าปันวิ่งช้าๆแบบนี้เจ้าก็ดูเท่ไปอีกแบบนะ
อืมอืมฮะ
อ้าวศิลาหยุดวิ่งทำไมล่ะ
นั่นสิมีอะไรไม่ชอบมาพากลหรอ
ทททำไมคนพวกนั้นถึง
เฮ้ยโมโหโมโหเห็นต้นไม้ก็โมโหเห็นก้อนหินก็โมโหเฮ้ย
เห็นของแล้วมันน่าหยิบน่าขโมยจริงๆ <laughs> ได้โอกาสแล้ว <laughs> ได้แล้วได้แล้วสมบัติของข้า
มัวแต่เผลอก็เสร็จข้าสิ
ข้าโกหกเก่งกว่าข้านี่แหละจอมโกหกอันดับหนึ่ง
ไม่จริงข้าโกหกเก่งกว่าหลอกให้คนเชื่อข่าวเท็จได้ทั้งหมู่บ้านเลยข้าสิที่หนึ่ง
ข้าเก่งกว่าข้าเก่งกว่า
ข้าสิเก่งกว่า
ข้าสิเก่งกว่า
ทำไมหมู่บ้านเป็นแบบนี้ไปได้อะน่าเศร้าจริงๆ พวกชาวบ้านถูกความชั่วร้ายครอบงำกันไปหมดศิลาจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรโปรดติดตามในตอนต่อไป